นาโยง เมืองคนดี รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม อำเภอนาโยง เป็นเมืองแห่งประตูเมืองตรัง ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ห่างจากตัวเมืองตรัง สิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตร สภาพพื้นที่อำเภอนาโยงส่วนใหญ่เป็นที่ราบ มีพื้นที่ป่าและภูเขา ทางทิศตะวันออก ยาวจากตอนเหนือจดตอนใต้ มีเทือกเขาบรรทัดเป็นแนวกั้น ระหว่างจังหวัดตรังและจังหวัดพัทลุง อำเภอนาโยง มี หก ตำบล ห้าสิบสาม หมู่บ้าน การดำเนินงานของอำเภอนาโยง ภายใต้การนำของนายกมลประเสริฐกุล นายอำเภอนาโยง แบ่งออกเป็นกลุ่มภารกิจ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มภารกิจด้านเศรษฐกิจ อำเภอนาโยงได้ส่งเสริมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขยายผลโครงการศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับอำเภอหนึ่งแห่ง ที่บ้านนายประกิตจิตใจพัก จัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระดับตำบลจำนวน หก แห่ง ขยายจุดเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ในหมู่บ้านต้นแบบจำนวน หก ตำบล เก้า หมู่บ้าน ครัวเรือนที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของอำเภอนาโยง มีจำนวน หนึ่งพันสามสิบ ครัวเรือน สอง กลุ่มภารกิจด้านสังคม แบ่งออกได้ดังนี้ ด้านการศึกษา อำเภอนาโยงมีสถานศึกษาภายในอำเภอจำนวน ยี่สิบ แห่ง อำเภอนาโยงได้ให้ความสำคัญในด้านการศึกษา การพัฒนาศักยภาพของผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และบุคลากร โดยจัดให้มีการฝึกอบรมโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาศักยภาพ คณะกรรมการหมู่บ้านกม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านกม Smart Village ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ความรู้ทั้งด้านวิชาการ และสอดแทรกแนวความคิด จัดกิจกรรมในหมู่บ้าน ประสานหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ มาเป็นวิทยากรร่วมเสวนา จัดตั้งโรงเรียนคณะกรรมการหมู่บ้านกม ประจำอำเภอนาโยง เพื่อดำเนินการฝึกอบรมคณะกรรมการหมู่บ้านกม ตามโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านกม เป็นต้น ด้านศาสนาและวัฒนธรรม อำเภอนาโยง จัดให้มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยมีหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน สิบเก้า หมู่บ้าน ในปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด ได้มีหมู่บ้านสมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมอีกจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน ด้านสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ของราษฎร โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพในการประชุมต่างๆ จัดให้มีการออกหน่วยตรวจสุขภาพของประชาชน ร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ รณรงค์ให้มีการคัดกรองโรคต้อกระจก รณรงค์การเฝ้าระวังโรคติดต่อ เช่น เฝ้าระวังโรคไข้เลือดออก โรคตาแดง โรคท้องร่วง เป็นต้น สาม กลุ่มภารกิจด้านความมั่นคง และรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านความมั่นคง มีการประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อย ระดับอำเภอ เป็นประจำทุกเดือน ฝึกอบรมราษฎร ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ ไปแล้วสองตำบล คือ ตำบลนาเหมินศรี และตำบลช่อง รวม สองร้อยยี่สิบห้า คน ทุกหมู่บ้านมีการจัดชุดชรบ หรือผรส ร่วมกับตำรวจลาดตระเวน ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย เดือนละไม่น้อยกว่า สี่ ครั้ง ฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และฝ่ายรักษาความสงบในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ระดับอำเภอ เป็นประจำทุกเดือน ในรอบปีที่ผ่านมาสามารถคัดกรองผู้เสพ ผู้ติด เข้ารับการบำบัดรักษา หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน แยกเป็นระบบสมัครใจ หนึ่งร้อยสิบสี่ คน บังคับบำบัด สี่สิบแปด คน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประชุมชี้แจง ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในด้านต่างๆ เช่น อุทกภัย วาตภัย ดินโคลนถล่ม เป็นประจำทุกปี การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอ เป็นประจำทุกเดือน อำเภอนาโยง มีการประชุมคณะกรรมการกลุ่มภารกิจ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประจำทุกเดือน ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายปกครอง หน่วยงานป่าไม้ ท้องที่ ท้องถิ่น และตำรวจ ห้า กลุ่มภารกิจด้านการบริหารจัดการ สนับสนุนและช่วยเหลือในการติดตามงาน ประสานภารกิจที่เป็นนโยบายสำคัญ และช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริม บทบาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อเป็นกลไกสนับสนุนการปฏิบัติงาน ตามแนวทางการจัดระบบการบริหารงานอำเภอ